กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้ววันนี้อาจารย์บอกจะคุยกันเรื่องการดำเนินคดีอาญานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้ก็คงยังอยู่ในกระแสของแอมไซยาไนด์นี่แหละ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมยังนั่งสงสัยทำไมตำรวจถึงพนักงานสอบสวนถึงออกหมายจับหลายใบเหลือเกิน
ค่ะ
ได้ออกหมายจับในความจริงมันไม่ต้องออกก็ได้นะครับ จับแล้วเนี่ยมันไม่ต้องออกจับซ้ำหรอกครับเพราะมันจับแล้วตอนนี้เมื่อจับปั๊บอยู่ในการควบคุม ของศาลอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเรื่องต่อไปเมื่อก็ไปแจ้งข้อหาได้เลยแจ้งข้อหาใครฆ่าคนตายโดยเจตนาแจ้งได้เรื่อยนะครับแล้วก็คดีแรกก็ควบคุมไปมันไม่จำเป็นจะต้องออกหมายจับหลายใบตรงนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อผู้ต้องหาปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ทำการสอบสวนทีนี้ไอ้การว่าจับเอาไว้ในการควบคุมสมมติคดีแรกที่ออกหมายจับมันจะครบกำหนดวันที่19กรกฎาคมนะครับ ถ้าอัยการยังไม่ฟ้องก็ต้องนำตัวแอมเนี่ยไปให้ศาลฝากขังต่อได้ ไม่ต้องมีหมายจับก็ได้เอาละตรงนี้ไม่ว่ากันแต่ที่จะพูดตรงนี้ให้ฟังก็คือทนายของคุณแอมเนี่ยเขาพูดอยู่คำหนึ่งผมก็เลยเดี๋ยวต้องให้ประชาชนเข้าใจนิดนึงชาวบ้านอย่างเราต้องเข้าใจด้วยเขาบอกว่าเดี๋ยวครบขังแล้วฟ้องไม่ทันก็จะออกมาแล้วจะพาไปช้อปปิ้งแหม
ค่ะ
มันจะพาไปช้อปปิ้งดูนี่
<laughs> ค่ะค่ะ
คือวันนี้ไม่ได้ออกหรอกครับ
นะ
สมมติถ้าครบแล้วฝากขังแล้วครบขังครั้งสุดท้าย9กรกฎาคมนะครับพฤษภาคมกรกฎาคมครบ19กรกฎาคมถ้าสำนวนการสอบสวนยังไม่เสร็จหรืออัยการฟ้องไม่ทันก็อาจจะขอออกหมายจับตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดำเนินการควบคุมตัวไว้โอกาสที่จะได้ออกมาช้อปปิ้งเนี่ยคงไม่มีแล้วเพราะหลายคนถามผมเหลือเกินโอ้นี่ถ้าฟ้องไม่ทันขอออกมาช้อปปิ้งได้นะเห็นทนายก็พูดเขาก็พูดกันไปอย่างนั้นแหละครับนะครับก็ว่าไม่ได้ออกแล้วครับใจเย็นๆเรื่องเราก็คงไม่ต้องห่วงเรื่องได้ออกมาครับก็ฝากแค่นี้ก่อนเอาละมาว่าของเราดีกว่า
ค่ะ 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 ค่ะก็เรื่องเดียวกับที่อาจารย์พูดนะคะอาจารย์ขามีคุณสินีนาถนะคะก็ฟังการให้สัมภาษณ์ของทนายของแอมไซยาไนด์เหมือนกันคุณสินีนาถสงสัยว่าคือคำพูดคำจาของคนเป็นทนายโดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของฝั่งผู้เสียหายนะคะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะเข้าข่ายเรื่องมารยาทของทนายความหรือยังหน่วยงานต้นสังกัดตักเตือนได้หรือยังคะอาจารย์
ก็จริงๆก็มีโอกาสนะครับการพูดจามันก็ ไม่ได้พูดชัดถึงขนาดเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเราก็เข้าใจนะว่าการที่เรามีคนเรามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงไม่ว่าจะดีหรือจะเสียช่วงข้ามคืนมันทำให้คนเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
บางคนถามว่าทนายคนนี้ก็แล้วต่อไปใครจะจ้างว่าความ
อืม
มันก็
นะคะ
ครับคนว่าความคนที่เป็นผู้ร้ายไง
ค่ะ
ใช่ไหมคือเราคืออย่าไปมองว่าพูดนั้นแต่ว่าโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงต่อมารยาททนายความมันอาจจะไม่พูดโดยตรงนะครับแต่ไอการเปิดเผยอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ถึงขั้นถึงขนาดแต่ว่าก็โดยธรรมชาติแล้วนักกฎหมายควรระมัดระวังครับ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณแดงนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาของลูกชายก็คือว่า ลูกชายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุโดนปืนไทยประดิษฐ์ลั่นแล้วก็เข้าที่ตาขวานะคะปรากฏว่า ตาขวาเนี่ยคือไม่สามารถใช้งานได้แล้วแล้วก็มีใบรับรองแพทย์เรียบร้อยก็เลยไปติดต่อขอทำบัตรคนพิการนะคะปรากฏว่าไปเจอเจ้าหน้าที่บอกว่าทำไม่ได้ไม่เข้าข่ายแล้วการพูดจาของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำให้คนที่ไปขอทำบัตรเนี่ยไม่ค่อยกล้าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมคือเขาบอกไม่เข้าข่ายก็เลยต้องถอยออกมานะแล้วมาถามอาจารย์แทนนะคะว่าตกลงมันไม่เข้าข่ายหรือว่ามันต้องทำยังไงอะคะอาจารย์
เข้าข่ายแล้วถ้าตามองไม่ พิการแล้ว
ค่ะ
ผมว่าหน่วยงานนี้ตอบผิดแล้วครับต้องบอกผู้บังคับบัญชาระดับสูงไปละ ไม่ใช่แล้วครับการอันนี้ก็ต้องถือพิการแล้วครับ
ค่ะ ค่ะนะเพราะฉะนั้นต้องไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่คือต้องมีบัตรได้แล้วใช่ไหมคะสภาพนี้
ครับ มัน สองแบบพิการโดยกำเนิดกับพิการโดยเกิดขึ้นทีหลังครับ
ค่ะ ค่ะ คุณอภิวัฒน์นะปรึกษาแทนหลานนะคะหลานโดนจับคดีเมาแล้วขับปรากฏว่า ตัวเลขเนี่ยที่เป่าเขาบอกไม่ถึง50มิลลิกรัมนะคะนะเจ้าหน้าที่ขังไว้1คืนเช้ามา ให้เสียค่าปรับ 5,000 บาทแล้วก็ปล่อยตัวออกมานะคะไม่ได้มีการขึ้นศาลนะคะก็เลยสงสัยว่าปกติค่าแอลกอฮอล์มันต้องอยู่ที่เท่าไหร่อะคะแล้วเขาควรจะทำยังไงดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อะค่ะ
ปกติมัน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะนี่อายุเท่าไหร่ครับไม่แน่ใจ
ไม่ได้บอกอายุด้วยค่ะอาจารย์
มันจะมีหลักเกณฑ์อยู่อีกเรื่องนึงเรื่องของอายุเนี่ยผมจำไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะค้นแล้วมาตอบเรื่องนี้อีกทีครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ได้ค่ะ
ไปค่าปรับใบเสร็จค่าปรับเขาเขียนค่าอะไร
ค่ะ
นะครับว่าข้อหาอะไรครับโอเคครับ
ค่ะ แล้วก็คุณศรัทธาบอกว่าบ้านเป็นทาวน์เฮาส์แล้วก็มีบ้านข้างๆนะคะ ทำการรื้อบ้านบางส่วนเพื่อทำใหม่เนื่องจากว่าสภาพอาคารเนี่ยมันค่อนข้างเก่าปรากฏว่ามีทั้งเศษฝุ่นก้อนหินนะกระเด็นมาโดนรถนะคะแล้วเจ้าของบ้านไม่ได้มีท่าทีจะรับผิดชอบเขาก็เลยสอบถามมาว่ากรณีแบบนี้เราทำยังไงดีคะอาจารย์
เดี๋ยวนะ เขา มันก็คงต้องฟ้องคดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนั้นนะเดี๋ยวคุณสนเศษฝุ่นมันอยู่ข้างบ้านใช่ไหม
ค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์ที่อยู่ติดกันเลยอะค่ะอาจารย์
ครับ กำลังก่อสร้าง
คือสร้างเสร็จแล้วแต่ว่าสภาพอาคารมันค่อนข้างเก่าแล้วเขาปรับปรุงใหม่มีการรื้อพื้นที่บางส่วนออก มันก็เลยมีเศษก้อนหินอะไรกระเด็นมาโดนรถของคุณศรัทธาค่ะ
นี่อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดมันถ้าอยู่กรุงเทพก็แจ้งเขตอยู่ต่างจังหวัดก็แจ้งเทศบาลหรืออบต.ครับ
ค่ะค่ะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบได้เลยนะคะ ส่วนคุณเด่นคุณนะคะสอบถามมาว่า กรณีมีผู้ชายชาวลาวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วคลุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่พยาบาลได้รับบาดเจ็บพอตรวจปัสสาวะปรากฏว่า ก็ มีสีม่วงอีกนะคะ สงสัยว่ากรณีแบบนี้จะถูกดำเนินคดียังไงบ้างเหรอคะอาจารย์
ถ้าฉีดสีม่วงก็ต้องตรวจยืนยันอีกครั้งนะครับว่า
ค่ะ
ถ้ามีสารเสพติดก็โดนเรื่องสารเสพติดครับ มีสาร ในร่างกายโดนครับ
ค่ะ คุณเอกพลสอบถามกรณีชายป่วยเป็นจิตเวชโมโหพี่สาวไม่ทำกับข้าวให้กินนะคะแล้วเอามีดเนี่ยไปแทงพี่สาวเสียชีวิตแล้วกรณีแบบนี้นะเรื่องจิตเวชนี่จะเอามาเป็นเหตุผลอะไรได้ไหมคะอาจารย์
ก็ต้องดูอีกครั้งนะครับดูว่าในขณะที่กระทำป่วยหรือเปล่ายังรู้สำนึกหรือไม่อย่างที่ผมเคยบอกแล้วครับ
ค่ะ
ศาลก็วางแนวไว้ในคำพิพากษาฎีกาเนี่ยถ้าศาลเห็นว่ายังมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างก็จะออกแนวเดียวกับน้องจิตรดาคือลงโทษครับแล้วก็ส่งไปรักษาก่อนแล้วกลับมาพิพากษาลงโทษครับ
ค่ะแล้วก็คุณพีระค่ะอาจารย์ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ทนายของแอมไซยาไนด์นะคะ คือเขาบอกว่าเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าชื่อเสียงเนี่ยบางทีมันก็ทำให้คนเปลี่ยนชั่วข้ามคืนเขาบอกว่าจริงๆแล้วชื่อเสียงหรือว่าเงินเนี่ยค่ะอาจารย์ไม่ได้ทำให้ใครเปลี่ยนแต่มันทำให้นิสัยดั้งเดิมของคนคนนั้นแสดงออกมาชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ
เห็นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแต่วันนี้เติมมา6คำถามรวมกับของสัปดาห์ที่แล้วก็เป็น477คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเค477เดือนที่5สิ้นเดือนแล้วจะ500แล้วโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะ คนที่ร้อนมากเลยนะคุณ
มาค่ะอาจารย์เอลนิโยนะช่วงนี้
ผมไม่กล้าออกไปไหนร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับยิ่งอากาศร้อนวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูง